สวัสดีครับแฟนๆ ohomae Channel ครับวันนี้ผมกอล์ฟณรงค์ฤทธิ์ก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ samihyypia แบบ Exclusive นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Liverpool Thailand Fan Club นะฮะรวมไปถึงการมาของ SC Johnson นะครับแบรนด์ที่เราได้เห็นน่ารักน่ารักตัวนี้เขาคือน้องเป็ดน้อยนะครับผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ห้องน้ำของหลายๆบ้านนี่สะอาดนะฮะวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีครับที่ผมได้ไปพูดคุยกับ samihyypia ไม่รอช้าครับ ohomae Channel Exclusive วันนี้เดี๋ยวไปคุยกับ samihyypia กันเลยดีกว่าครับ ช่วงเวลาที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกันกับ
Welcome to Thailand. I watch you play with Stefan Henchoz and Jamie Carragher.
ทาง samihyypia นะครับผม ก็ไปถามเขาว่า
Could you please say what is your strength on
ความแข็งแกร่งในยุคนั้นนะที่เขาเล่นกับสเตฟานองโชเล่นกับเจมี่คารา
Strengths?
No, strong.
เกอร์เนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าผม อยากจะเปรียบ
How good
เทียบ ว่า
are you on that day? I would like to compare with this
ยุคนี้เนี่ย โอเคมีฟันไดและทีมมี konate มา ติป
These guys.
Van Dijk. Yeah,
โกเมสเนี่ยเพราะว่า
I
These guys are quite good.
วันนั้นเนี่ยก็ต้องบอ
So.
กว่า
compare you with Van Dijk because before
ครั้งที่ตัวผมดู บอล
I know Van Dijk, you were the best defender on the team.
ดู liverpool เล่นในยุคนั้นเนี่ยเขาคือกองหลังที่ดีสุดก่อนที่เราจะมีฟันไดเนี่ย
Yeah, I think we were quite strong, but
ก็ เราก็มี ความแข็งแกร่งนะฮะ
I think individually
สำหรับ ยุคนั้นนะ
they are better. But
ที่เล่นกับองโชสและ คาราเกอร์แต่ว่าถ้ามองถึงความสามารถเฉพาะตัวแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
we had a great
ฟันไดดีกว่าฮะแต่ว่าตอนนั้นคือการ
work together. That we worked together and we knew that how important it is to
ทำงานร่วมกันเป็น ทีมนี่ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
work together. And
ทำให้
but
ทีมเนี่ยถือว่าประสบความ
I would
สำเร็จ
have liked to
ในวิธี การนั้นแต่ว่าเขาก็
play with him
อยากจะเล่นกับฟันไดนะฮะสักวัน
one day, and
หนึ่งมีโอกาสเล่นกับฟันไดก็น่า
he's so good, and I think he's one of the best in the world
จะเป็นเรื่อง ดี หนึ่งในกองหลังที่ ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้สำหรับฟันไดเนี่ย
and in his position, and all the credit what he has got,
แล้วก็ต้อง ให้เครดิตนะฮะ กับสิ่งที่ เขาสามารถ
I think it's deserved,
ทำได้ในตอนนี้เนี่ย
and he's one of the
นี่คือ หนึ่งในสิ่ง
most important
สำคัญ
parts of our team at the moment.
เขาคือส่วนสำคัญของทีม
This season we try to make our midfield better, but on defensive line we have
ในเวลานี้ เลยสำหรับฟัน ไดเนี่ย ในเกมรับเนี่ยเรา
only Gomez or Matip or Konate sometimes
มีแค่ มาติปโกเมส konate เนี่ย
You say only, you say only. I think they have done well, but
พอ ไหม ก็เขาบอกว่าผมพูดว่า เพียงแค่และ only 3 คนนั้น
I know that when every time the player next to you is changing, it's not easy all the time.
ก็ถือว่าไม่ น้อยนะมี 3 คนแล้วแต่ว่าโอ เคก็ยอมรับว่า เรื่องของความสม่ำเสมอ อาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ย
That you need to have similar kind of
มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่
frame of mind that you are thinking same
แตกต่างโอเคบางครั้ง เนี่ยเล่นฟุตบอลคุณอาจจะต้องจินตนาการหรือมีมโนภาพนะเมื่อมีคู่หูที่
every situation. And I think
เล่น เข้าขารู้ใจกันมันก็จะดีกว่า
for me,
แต่ในมุมของเขาเนี่ย
Konate is one of the
konate เนี่ยคือหนึ่งในกองหลังที่
great
ยอดเยี่ยม
players for the future as well.
แล้วก็ เป็นประการหลัง
And
ที่จะ
at the moment he's injured, so
เป็นคนสำคัญของเราในอนาคตด้วย
I guess he's playing
เขา
now this weekend, so that's
น่าจะ ได้เล่นในสัปดาห์นี้ด้วย นะฮะกับวูฟเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
great to have him back.
น่าจะเป็นเรื่องดีของทีม
But yeah, the partnership would need
แต่ว่าอย่างไรก็ตามการเล่นเป็นคู่กัน
that all the players stay healthy.
ถ้าหากว่าสภาพร่างกาย ของ
All three, Konate,
โกนาเต้มาติปโกเมส
Matip and
เนี่ย
Gomez, they all
ฟิตพร้อม ทั้ง 3 คนและ
have their injury problems, and that doesn't help
พร้อมจะเป็นทางเลือกที่จะเล่นคู่กับฟันไดเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม
the creating the partnership.
In this Week score prediction with Wolves.
ลองคาดการณ์สกอร์ในสัปดาห์นี้หน่อยฮะในการเจอกับวูฟ
3 points.
3 แต้มพอฮะ
That's my prediction. It doesn't matter if it's
ไม่ว่า จะเป็น
1-0 or 10-0,
สกอร์เท่าไหร่ 1-0 10 ลูกก็
but
3 แต้มเท่านั้นเองฮะ
3 points.
นั่นคือสิ่งที่
Thank you for your time.
Thank you.
samihyypia คุยกับผมฮะ นั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะครับ โอกาสหน้ามีเรื่องราวดีๆในโลกของฟุตบอล ติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ ohomae Channel กัน ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีครับ